หนึ่งหน่อ หนึ่ง สองหน่อ มีหน่อเดียวจ้ะ ก่อนนี้มีหน่อเดียวจ้ะ อือ สวยๆหน่อใหญ่ด้วยหน่อเดียวคุโร ก่อนนี้ก็หน่อเดียวจ้ะ ก่อนนี้ก็หน่อนึง มีหน่อเดียวนะคะ เผาหน่อไม้เอาไว้ซุปด้วยจ้ะ เผาหน่อไม้เอาไว้ซุปจ้า มันจังสิอ่อนเด้อจ้ะถ้าบ่เผานี่บ่อ่อนเด้ถ้าต้มบ่ซื่อๆนี่หน่อไม้สิบ่อ่อนจ้ะถ้าเผาหน่อไม้อ่อนเด้จ้า นี่จ้ะหน่อหนึ่งแต่หน่อนี่เขาเอาไปแล้วเด้อจ้ะเนี่ย ก็เอาไปแล้วแต่ว่าเหลืออยู่หน่อหนึ่งจ้ะ หน่อนี้จ้า ตัวอะไรเอ่ย เห็นบ่จ้ะ เย้ย พี่น้อง นี่จ้ะ มันสูง สูงก็เอาจ้ะ อือหือเสียงหักนะจ้ะ นี่นอนหนึ่งนะจ้ะ อือหือ นี่นอนหนึ่งจ้ะ โอ้นอนนี่สูงโพดบ่เอาจ้ะ เอานอนนี้จ้า ไม่เอาบ่ได้จ้ะ เอานี่จ้ะนอนหนึ่งจ้ะ นอนนี่เป็นสูงแล้วจ้ะ นี่นอนหนึ่ง นี่นอนหนึ่งจ้ะ เห็ดปวกมาหน่อไม้เจอเห็ดปวกจ้ะเห็ดปวกขาว ดอกหนึ่ง จ้ะดอกหนึ่งนอนหนึ่งงามจ้ะ เผลอว่ามันเห็ด ลืมตัว นอนหนึ่งจ้านี่ก็อีกนอนหนึ่งจ้ะ เอาหน่อไม้บ่แม่นเอาง่ายๆได้จ้ะเอายากได้จ้ะ สองหน่อแล้วค่ะ มีอีกไหม จ้ะหน่อหนึ่งจ้ะ อือหือ อีกหน่อหนึ่ง โอ้โห ดังโกะโกะเลยพี่น้อง มีอีกไหม สองหน่อจ้ะ สองหน่อสวยๆ หนึ่งหน่อ สองหน่อ สามหน่อ เบิ่งเลยจ้ะหน่อนี่กอนี่หนึ่งสอง สามสี่ห้าหน่อจ้ะ กอนี่ห้าหน่อ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า จ้ามื้อนี้ได้แค่นี้ละจ้ะ จบคลิปแค่นี้แล้วจ้า มาเดินตลาดนัดจ้ะ วันนี้วันพุธจ้า วันพุธวันที่ยี่สิบเอ็ด เดือนสิงหาค่ะ มาเดินตลาดนัดกันจ้า วันนี้จะได้อะไร องุ่น โอ้นี่องุ่น องุ่นโลละหกสิบเก้าบาท
อ๋อขายถูกจ้า
จะเอาแก้วมังกร
ขายหนีฝนจะหนีฝน ฝนจะมาแล้วขายถูกกันเลยจ้า
สามสิบสามบาทครับ
เองเอาอะไรเปล่า แก้วมังกรโลสิบห้าบาทนะหนูขายถูกๆเลยนะกลัวฝน เนี่ยซื้ออะไรอีกเก้า มาเหรอเจ๊ ก็ลดราคาแล้วเนี่ยยี่สิบห้าบาทสี่โลร้อยนะ นี่
วางให้ค่อยเนี่ย
โอ้สี่โลร้อยก็จะเที่ยงแล้วนี่ดู
เฮียสี่โลร้อยเลยเฮีย สี่โลร้อยครับ
เอาแก้วมังกรไปกิน
เนี่ยสี่โลร้อยครับอนุอนุอนุสี่โลร้อย
นิ่มนิ่มหมดเลยแหละ ของใหม่อ่ะ นิ่มหมดแล้วเหลือแต่แข็งแล้วสิ ถ้าถ้าเกิดมันไม่นิ่มนะเดี๋ยวมันจะนิ่มไปเองมันจะสุกไปเองโลยี่สิบห้าบาทหวานหวานๆเลยจะมาชิมได้แกะชิมได้เลยเม็ดไม่มี
เอาสักสองโล
สี่สิบห้าสิบ
อ่ะ พ่อค้าสองโล
ลูกใหญ่วันเนี้ย
สองโลเกินไหมเกินไหม เกินก็ออก
สามสิบสองบาท
ไปเดินตลาดว่ามื้อนี้ไปได้พิซซ่ากับแก้วมังกรมา พิซซ่ากับแก้วมังกรจ้า คิดอยากแก้วมังกรกับเทือกเถือกหรอกจ้ะมันมันผิวบ่ดีแต่ว่าข้างในคิดว่าสิดีเด้อจ้ะ เดี๋ยวกินพิซซ่ากันพี่น้อง มากินนำกันเด้อ สวัสดีจ้ามารายงานตัวแต่เช้าเลยจ้ะมื้อนี้ฝนตกฝนตก ตาเที่ยงคืนมื้อน่ะ ตกแซมแซะแซมแซะอยู่เมื่อคืนนี่ตกบักอย่างแฮงเลยพี่น้องพองแห้งพองคอย ตกอยู่พอปานนั้น มารายงานตัว มารายงานตัว พี่น้อง นี่นะ มันสูง สูงก็เอาจ้า อื้อหือเสียงหักนะจ้ะ นี่นอนนะจ้ะ อือหือ นี่นอนนะจ้ะ โอ้นอนนี่สูงโพดบ่เอาจ้ะ เอานอนนี้จ้า ไม่เอาบ่ได้จ้ะ นี่จ้ะนอนแต่นอนนี่เขาเอาไปแล้วเด้อจ้ะเนี่ย เขาเอาไปแล้วแต่ว่าเหลืออยู่นอนหนึ่งจ้ะ นอนนี่จ้า ตัวอะไรเอ่ย เห็นบ่จ้ะ เย้ย เอานี่จ้ะนอนหนึ่งจ้ะ นอนนี่เป็นสูงแล้วจ้ะ นอนหนึ่ง นี่นอนหนึ่งจ้ะ เห็ดปวก มาเอาหน่อไม้เจอเห็ดปวกจ้ะ เห็ดปวกขาว ดอกหนึ่งจ้ะ ดอกหนึ่ง หน่อหนึ่งงามๆจ้ะ เผลอว่ามันเห็ด ลืมตัว หน่อหนึ่งจ้า นี่ก็อีกหน่อหนึ่งจ้ะ เอาหน่อไม้บ่แม่นเอาง่ายๆเด้อจ้ะ เอายากเด้อจ้ะ สองหน่อแล้วค่ะ มีอีกไหม จ้ะหน่อหนึ่งจ้ะ อือหือ อีกหน่อหนึ่ง โอ้โห ดังโกะโกะเลยพี่น้อง มีอีกไหม สองหน่อจ้ะ สองหน่อสวยๆ หนึ่งหน่อ สองหน่อ สามหน่อ เบิ่งเลยจ้ะหน่อนี่กอนี่หนึ่งสอง สามสี่ห้าหน่อจ้ะ กอนี่ห้าหน่อ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นี่หน่อหนึ่งจ้ะ ก่อนนี้หน่อเดียว ก่อนนี้สองหน่อจ้ามีสองหน่อเลยจ้ะ เห็นบ่จ้ามีหน่อเดียวจ้ะ กอบักใหญ่มีหน่อเดียว วันนี้หน่อหนึ่งจ้ะ มองไม่เห็นจ้า เอายากแท้ โอ้ จ้ะเห็นบ่จ้า จ้ะนอนลงจ้ะ อืม เสียงหักบ่เป็นตะกรอบจ้ะพี่น้อง กรอบหวานจ่วยๆจ้ะ